เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้สนทนาธรรมเรื่องการบริหารจิต จิตอยู่ที่ไหนครับท่านเจ้าคุณครับ
จิตอยู่ที่รู้ครับ
รู้ยังไงรู้อะไร ยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมสิครับ
อ่า รู้ รู้นิ้วมือ
ครับ
รู้นิ้วชี้ รู้นิ้วกลาง รู้นิ้วนาง รู้นิ้วโป้ ถ้ารู้อย่างนี้เก็บมันอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
มันไม่ได้อยู่ที่สมอง สมองมันเป็นโอเปอเรเตอร์หรือว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่ง
เกี่ยวข้องกันไหมกับสมอง
เกี่ยวข้องครับ เหมือนตาเนี่ยเกี่ยวข้องกันไหม เกี่ยวครับ <laughs> เหมือนจมูกเกี่ยวข้องไหม
อืม
เกี่ยว
เกี่ยว
อ่า มันก็เกี่ยว แต่ว่าถ้าตาเห็นรูป พอควักตาออกมา รูปมีอยู่ในตา มันก็ไม่มี มันแค่เป็นสื่อสารชนิดหนึ่ง มันก็เหมือนกล้องอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่ง ทีนี้เมื่อเราไปเห็นแล้วคิดปรุงแต่ง มันก็เลยเก็บมาไว้ที่ใจของเรา มันผ่านโอเปอเรเตอร์คือสมองของเราเนี่ย
อืม
มันเป็นโอเปอเรเตอร์ ทีนี้พอโอเปอเรเตอร์ทั้งเสียงก็เข้ามา ทั้งรูปก็เข้ามา ทั้งกลิ่นก็เข้ามา มันก็ error
ครับ
<laughs> มันงงเหมือนกันเพราะมันเข้ามา
อ่า อ่า
ทุกส่วน
เออรี่ก่อน error
อ่า ประมาณนั้น เพราะนั้นก็เลยเข้าเป็นชุดๆเสียงก็เข้ามาก็ต้องอ้อฟังเสียงก่อน
อืม
รูปก็เข้ามาดูรูปก่อน อะไรเข้ามาก่อน
อืม
ดูอันนั้น ประมาณนี้ครับ
คือผมยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าหลายคนอธิบาย
ครับ
อธิบายแปลกมาก เขาบอกว่าเราคิดด้วยสมอง
ว่า อือฮึ
เราไม่คิดด้วยจิต
อืม
ความจำดีสมองดีสมองโต ไอ คิว อ่า เขาบอกว่าคนจะจำจะเรียนหนังสือเก่ง สมองต้องดี
อืม
ต้องบำรุงสมอง มียาบำรุงสมอง มีวิธีฝึกสมอง อันนี้จริงไหมครับ
จริงครับ จริงจริงจริง
อืม
ถ้าสมองไม่ดีแล้วก็เหมือนตาไม่ดี ทำไมต้องไปแก้ไขตา ทำไมต้องใส่แว่นตา ก็เพราะว่าตาไม่ดี ถ้ามันดีก็ไม่ต้องใส่
แต่จิตไม่ดี
นั่นเอง จิตไม่ดีก็ต้องแก้ที่จิต
จิตไม่ดีเกี่ยวข้องกับสมองที่ดีไหม
เกี่ยวข้อง
อืม
เพราะว่าเครื่องมือไม่ดีเพราะมันเสีย ถ้าไม่ได้ซ่อมให้มันเข้าที่เข้าทาง มันก็มันไม่แมทกัน
อืม
คือไม่เชื่อมโยงกัน ถึงเชื่อมมันก็เชื่อมไม่ติด ถ้าเชื่อมไม่ติดมันก็ทำงานไม่ไม่ work เขาบอกไม่ work
อืม บางคนเนี่ยผมเห็น คนบ้าสมองดีร่างกายดี
ครับ อืม
ตาดี
อืม
หูดีแต่จิตเสีย
อืม
นี่แสดงว่าจิตกับสมองนี่แยกกันทำงานแล้ว
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
ครับ
ตกลงสมองกับจิตอันไหนเป็น เป็นส่วนสำคัญ
ถ้าตามหลักของพระพุทธเจ้านะ
อืม
จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ท่านจึงบอกว่ามโนปุพังคมาธรรมาภาษาบาลีว่าอย่างนั้น
อืม
จิตนี่เป็นเป็นใหญ่ใหญ่ทุกอย่าง แต่ถ้าหากว่าจิตไม่เป็นใหญ่ ถ้าจิตออกไปปั๊บ ร่างกายมีทุกอย่าง หูก็มีตาก็มีสมองก็มี แต่ว่าจิตไม่อยู่ล่ะ
ครับ
มันก็ใช้การไม่ได้
แล้วอะไรใหญ่กว่าจิต
อะไรใหญ่กว่าจิตอารมณ์
อืม
อารมณ์ถ้าหากว่าเราไม่แยกแยะสั่งงาน
สั่งงาน อืม
ต้องมีอารมณ์มาครอบงำปั๊บ อารมณ์ไม่ดีมาครอบงำก็ทำให้จิตเสียแล้วสิ
อ่า เราอยากรู้ว่าจิตอยู่ไหน อยู่ที่อารมณ์ละ
ใช่
อารมณ์ไปสั่งอะไร สั่งทำอะไร สั่งยิง สั่งฆ่า สั่งพูด สั่งด่า สั่งว่า
ครับ
นั่นแหละคือที่ ออกของจิต
ถูกต้อง
มันสั่งกายได้
เพราะว่า จิตเนี่ยเมื่ออะไรอารมณ์อะไรมาครอบงำอารมณ์รัก ถ้าอารมณ์รักมาก อารมณ์ชังจะไม่มีแล้ว
ครับ
เพราะมันรักมากเลยเต็มมีวันนี้มีแต่อารมณ์รัก
โอ้แน่นอนแน่นอน
อารมณ์รังชังก็มีทีนี้เมื่อตรงกันข้าม
ต้องระวังถ้ารักมากน่าจะชังมาก
ทีนี้พอชังมากอารมณ์รักก็ไม่มี
อืม
มันก็เกิดเรื่อง
แล้วอะไรใหญ่กว่าอารมณ์
อะไรใหญ่ก็อารมณ์ ก็ สติ
อืมคุมอารมณ์อีกทีหนึ่งอืม
สติ ใช่ สติพระพุทธเจ้าตรัส
สัมมาสติสัมมาสมาธินี่แหละอืมสองอย่างนี้จะจะควบคุมอารมณ์ให้พอเหมาะพอควร
ครับ สติเนี่ย ถูกต้อง
ท่านเจ้าคุณว่ากิเลสสำคัญไหมครับ
สำคัญ
ดีไหม
ดี
เราใช้ประโยชน์จากกิเลสได้ไหม
โอ้เยอะแยะสร้างบ้านสร้างเรือนสร้าง iPad สร้าง iPhone สร้างนี่มาอารมณ์ทั้งนั้นถ้าไม่มีอารมณ์จะไปสร้างได้อย่างไร
อ่า ใช่แต่เขาสร้างด้วยการมีสัมมาสติสัมมาสมาธิใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
นี่คือสิ่งที่น่าคิดมากท่านสาธุชนทั้งหลายความสำคัญของอริยมรรคมีองค์แปดข้อสุดท้ายสองข้อสุดท้ายนี่สำคัญมากๆคือเป็นตัวกำหนดตัวควบคุม
ถูกต้อง อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างคือสัมมาสติสัมมาสมาธิเหมือนกับเราขับรถจะต้องมีคนขับที่ไม่เมา เบรกรถก็ดีเบรกคนก็ดีนั่นแหละถึงจะเกิดความปลอดภัยขอเจริญพร